ข้าวดอสิได้กินข้าวใหม่ละนานตายเด้อพี่น้อง ข้าวดอนะคะ ผลผลิตที่ยายจ๋ามาทำเป็นเกษตรกรกระดูกสันหลังของชาติ ปีนี้เป็นปีที่ 2 โอ้ย ยิ้ม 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 บอกได้คำเดียวว่ายิ้ม ยิ้ม ยิ้ม ภาคภูมิใจมากๆ เลยนะคะ กับผลผลิต งาม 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 และก็บรรยากาศ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ สะออนข้าวเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย รวงสวยๆ งามๆ นะคะ รวงงามๆ รวงงามๆ เลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีชาวครีเอเตอร์ทั้งหลายนะคะ ข้าวดอ ข้าวดอ งามงามอยู่นะคะเพื่อนๆ ข้าวดอนะคะเพื่อนๆ ถึงแม้ปีนี้ข้าวจะไม่สวยแต่ว่างาม เพื่อนๆ <laughs> ก็งาม <laughs> โอ้ ข้าวยายจ๋าก็รับหมากรับฮวงพอดีเลยนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ยายจ๋าก็ดีใจแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ งามอยู่เจ้า งามอยู่ ไม่ผิดหวังนะจ๊ะ ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง นี่ก็คือข้าวดอเนาะค่ะ ข้าวที่จะได้เกี่ยวก่อนเพื่อนๆ ว้าว เอ้ย งามอยู่เพื่อนๆ งาม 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 ไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ผิดหวัง เอา นี่นะคะ คือข้าวดอที่เราจะได้เกี่ยวก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆ โอ้ งามงาม ฮับหมากฮับฮวง โอ้ พอดีฮับหมากฮับฮวงนะคะเพื่อนๆ ดูจะไม่สวย แต่เราจะดูที่รวงข้าวนะคะ เม็ดข้าวสีชมพูงามๆ นะคะเพื่อนๆ ปลามีอยู่บ่เนี่ยป่องนี่ นี่นะคะเพื่อนๆ รับหมากรับฮวง นี่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ บรรยากาศเดี๋ยวอีกไม่เกิน 2 อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ที่นี่จะเหลืองอร่ามไปด้วยข้าวดอนะคะเพื่อนๆ นี่ ข้าวดอข้าวงันนะคะเพื่อนๆ นี่ ว้าย ยายจ๋าก็น่าจะได้อยู่นะคะเพื่อนๆ ไม่ได้เยอะก็น่าจะได้อยู่นะคะ โอ้ งาม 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 ไม่ผิดหวังนะคะ ถึงแม้ฝั่งทางนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วู้ งาม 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 งามนะคะเพื่อนๆ นี่ งามแล้วจ้า งามแล้ว ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 2 อย่างที่ยายจ๋าพูดบ่อยๆ นะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่ยายจ๋ากับพ่อบ้านนะคะเพื่อนๆ ยายจ๋ากับพ่อบ้านมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวนะคะเพื่อนๆ ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังนะคะ บรรยากาศที่บ้านนานะคะ ความอุดมสมบูรณ์ แล้วสิ่งที่เราได้รับก็คือนะคะเพื่อนๆ เกษตรกรที่ไม่แปลกใจที่พ่อๆ แม่ๆ ปู่ย่าตายาย หรือว่ายังมีอีกหลายๆ รุ่นที่ยังสะสมประสบการณ์เก่าๆ นะคะเพื่อนๆ เท่าที่ยายจ๋าเห็นนะคะ ใช้พันธุ์ข้าวที่คัดแยกเอง หรือว่าดูแลผืนนาเองแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นอกเหนือจากที่ใช้ปุ๋ยใช้สารเคมีหั้นนะเพื่อนๆ ผลผลิตก็จะเห็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ไม่เหมือนกับถึงแม้เราจะใช้ปุ๋ยเคมีหรือใช้อื่นๆ แต่ต้นทุนนะคะ อย่าลืมว่ามันมีต้นทุนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมว่ามีต้นทุนนะคะเพื่อนๆ พี่ๆ เพื่อนๆ เกษตรกรมือใหม่ หรือว่าเกษตรกรที่เพิ่นสะสมประสบการณ์นะคะเพื่อนๆ เพิ่นจะรู้ว่าสมัยก่อนทำยังไง เป็นยังไง ดินยังไง อะไรยังไงแบบนี้ ดินมีกรดเนาะ เพราะว่าบางพื้นที่มันเป็นนาโนน นาดินทรายอะไรแบบนี้ หรือว่านาที่เป็นเกลือ เป็นเอือดเป็นเกลือนะเพื่อนๆ จะต้องทำยังไง แก้ไขยังไงแบบนี้หั้นนะคะเพื่อนๆ ก็เพิ่นก็จะสะสมประสบการณ์มา หรือว่าเป็นนาโล่งนาโนนนาคำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ทำยังไงหั้นนะคะเพื่อนๆ ก็เพิ่นก็จะปรับปรุงสวนยายจ๋านะคะ นี่พอใจ พอใจ พอใจผลงานมาก เพราะว่าต้นทุนยายจ๋าต่ำมากๆ เพื่อนๆ ที่ยายจ๋าเคยเล่าบ่อยๆ เพราะว่ายายจ๋าไม่ค่อยมีทุน ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ยายจ๋าก็จะแรกๆ ที่มาปีแรกก็ย่าก็ปลูกมัน พอปลูกมันดินแล้วก็เศษมันเศษอะไร แล้วก็เคยมีปุ๋ยที่เหลือเป็นกระสอบที่เพิ่นใส่มันน่ะนะ ยังไม่จืดไม่จางมาทำนาปีที่แล้วก็ได้ผลผลิตพอสมควรนะคะเพื่อนๆ ได้ผลผลิตดี ปีนี้ยายจ๋าก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมากนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากอยากลดต้นทุน พูดง่ายๆ นะคะ ใครๆ ก็ว่ายายจ๋าทำไมไม่ซื้อปุ๋ยซื้ออะไรมาใส่แบบนี้หั้นนะ ต้นทุนยายจ๋าก็ไม่ได้มีเยอะ แล้วดูก็เม็ดข้าวงามเพื่อนๆ เม็ดข้าวเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆ เป็นสีชมพู เม็ดเรียงสวยยาวนะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าพอใจมากๆ นี่นะคะเพื่อนๆ เม็ดเรียงยาวไม่ผิดหวัง เม็ดเรียงยาวไม่ผิดหวังเพื่อนๆ แล้วรวงข้าวเขาก็โค้งงอนะคะเพื่อนๆ รวงข้าวก็โค้งงอนะคะเพื่อนๆ ดกงามไม่ผิดหวังเลยค่ะ ถึงแม้เราจะทำประมาณนี้ก็ถือว่าผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ เป็นที่น่าพอใจหลายนะคะเพื่อนๆ เป็นที่น่าพอใจภาคภูมิใจของยายจ๋ากับพ่อบ้านครอบครัวเล็กๆ ของเรามากๆ นะคะเพื่อนๆ เนื่องจากปีนี้ นี่ อิ่มน้ำทำให้เขาแก่ตัวเร็วนะคะเพื่อนๆ มันอิ่มน้ำทำให้เขาแก่ตัวเร็ว แล้วยายจ๋าอาจจะพูดไปหลายๆ อย่างแล้วลืมดูว่ามันตัดไปนะคะเพื่อนๆ นี่คือบรรยากาศท้องทุ่งนาข้าวดอกำลังเหลืองอร่ามแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นที่น่าภาคภูมิใจของยาย